สวัสดีครับมหากรุง CHANNEL วันนี้นะครับ จะมา บอกวิธีการแก้ ปัญหา คือรถ nouvo MX นะฮะ ปิงมันจะเป็นอย่างนี้ฮะน็อตมันจะหลุดเลยนะน็อตหลุดไปตวงฝั่งนี้ ฝั่งนี้ยังอยู่นะฮะ แล้วก็ไอ้ตรงนี้ก็หลุดไปตวงนะฮะเนี่ยตรงนี้หลุดไปตวง นี่นะครับเนี่ยหลุดไปตวง ไอ้ฝั่งนี้ยังมีอยู่นะน็อตตัวนี้ ก็เตรียมน็อตนี่ยาวมานะครับ ไขควงขนาดเล็กก็ได้ฮะปากแฉกครับ เนี่ยก็มาไข ลักษณะแบบนี้นะฮะ ไขไปเลยนะครับ มัน ขี่ขี่ไปบางทีมันสะเทือนนะฮะ มันก็จะหลุด เนี่ยฮะ ผมใช้กุญแจ เนี่ยฮะ เนี่ยขันไปแล้ว เอาละเนี่ยฮะ เนี่ยได้เรียบร้อยแน่นแล้วนะฮะ น็อตตัวใหม่เลยฮะ ไอตัวเก่ายังดู <laughs> สนิมขึ้นนะฮะ นี่ครับผม อ่า เนี่ยนะถือว่านั่นแม่นแล้วนั่น แน่นแล้วนะฮะ เนี่ยกันหลุด อันนี้ก็ตึงแล้วนะฮะ นี่ อันนี้ข้างหนึ่ง ฝั่งนี้นะครับผม นี่ฮะฝั่งนี้ก็ ขออนุญาตนะฮะ ซูมไกลๆอย่างนี้นะครับผม นี่ก็หลุดนะฮะ เนี่ยใส่ไปงี้เลยครับตัวนี้ฮะมันมีขาเยอะน็อตอย่างเงี้ย เนี่ยบางทีเป็นมันจะหลวมๆหน่อยนะฮะ ต้องให้มันตึงรับกัน เนี่ยฮะตึงนะฮะ นี่ครับผม